ก็บอกว่าลูกสาวกับภรรยาของเขาได้หายตัวไป
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเราต้องทำให้ตีมันดูจริงจัง ก็สอนเราใช้กุญแจด้วย กุญแจสามารถเปิดประตูด้วยรูกุญแจ ใส่กุญแจเข้าไปในรูกุญแจเพื่อเปิดแล้ววิ่งไม่ได้ด้วย เอาละได้เข้าสู่เข้าสู่โหมดจริงจังนะพี่พี่ชาย
ไม่ฉายก็ไม่มีทานแต่แต่และจะทองมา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 แล้วครับคุณนักสืบคุณนักสืบหำน้อย นี่คือคดีแรกของผมเลยเนี่ย
อุ้ยฉากข้างนอกโคตรน่ากลัวเลย
ไม่เคยไหนวะไม่เห็นอะไรเลย
เอามึงออกไปไม่ทันนะดิ
คุณเชื่อเรื่อง skibidi toilet หรือเปล่า
ผมไม่ใช่นักสืบ คุณฮารุโตะ คุณนักสืบฮารุโตะ คุณเป็นนักสืบ ผมผมเป็นแค่บาทหลวงคนคุณคงจะเข้าใจ
มีภาพเป็นสถานที่เหมือนเป็นโกการโกตึก
มันให้เอามาวางตรงนี้แต่ ผมไม่รู้เลยครับคุณนักสืบว่ามันหมายถึงอะไร เห็นนะครับตรงนี้ตรงนี้
เราต้องการเบาะแส
แมวนอนหลับปุ๋ยเลย ตรงนั้นห้องปิดครับผม ไม่มีอะไร ข้างบนสำรวจหรือยังครับ
ยังเลยสำรวจไปดีกว่าเหมือนเหมือนประตูมันล็อก
คุณมีอาวุธไหมเนี่ย บาทหลวงรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
ไม่มี
คุณเป็นนักสืบภาษาอะไรเนี่ย ไม่พกเอาอาวุธมาเลย
ผมมีแต่ดาบเอ็กคาลิเบอร์ยาวแบบยาวสองสามเมตรอ่ะจะรู้ดิว่าคืออะไรอ่ะ
หวังว่าสิ่งหวังว่าสิ่งชั่วร้ายมันคงจะกลัวนะ
ยาวขนาดนั้นเลยนะ
เอ่อสิ่ง
ยาวยาวยาว
อะไรเสียงมาไอ้
คุณว่าไม่
แมงมุมไหมครับ
สามสาม
สามสามอ่า
สอง
สามสามหนึ่งสองเดี๋ยวบาทหลวงจะช่วยนับเองนะสามสามหนึ่งสองหนึ่งสองนั่นแหละได้อะไร อาวุธไหม
เจอ
เด็กกุญแจ
ชั้นสอง
คนอะไรซ่อนกุญแจไว้ใน
เอ้ย แต่ ใส่ที่ตรงกำมือให้ไปแหลมไปแหลมออกมา มันจะเป็นเหมือนสนับมือ
อืม
แต่แต่เป็นกุญแจใช้แล้วทิ้งหรือเปล่าเนี่ยแบบแตะปุ๊บกุญแจหาย
คุณนักสืบก็ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ากูตาย เออเออเอายังไม่ตายอ่ะยังไม่ยังไม่
ผมยังไม่ตาย
กูตายแล้ว โอ้ขอโทษทีเมื่อกี้บาทหลวงเผลอสบถคำหยาบคายออกมา
อ้าว ไม่น่าละทำไมมันมาหลอกหลอน
<laughs> นี่มันบ้านใครครับเนี่ยคุณรู้ไหมครับเนี่ย มีหน้าหนวดคุณลุงหน้าหนวดแล้วก็คุณผู้หญิง ผมบลอนด์ใส่ใส่หมวกลาย อ้าวคุณนักสืบหายตัวไป
เออเนาะโอ้โห ดูสิดิ
เดี๋ยวทำไมรูปร่างมันแปลกๆนะ ผมคิดว่ามันแปลกมากเลย ผมว่ามีคนแอบมาอยู่ในห้องในห้องน้ำนี้นะครับ บ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้ล้าง เพราะผมสังเกตเห็นทิชชู่ที่ยังใหม่เอี่ยมอยู่ ทิ
โอ้โห ใครเอ่ย
คำยังก็เป็นคนที่ทำเอ้ย
เอออ้าว
อะไรอะคุณดูมีพิรุธมากเลยนะ ห้องนี้ล็อก
ตอนนี้มี puzzle สองชิ้น
ห้ามชน
เอ้า
ผมไม่ฟังอยู่แล้ว
ตามคำสั่ง
ผมเป็นบาทหลวง
ลาพี่โด
ผมจะฟังใครได้ล่ะนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคุณเข้าใจไหมอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
ห้องเชือดอะแต่ผมจะเฝ้าต้นทางให้ไอ้ชั่วร้ายที่ไหนมันจะมายุ่งกับบาทหลวงเดี๋ยวได้เจอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองพวกเรา คุณเข้าใจใช่ไหม
โอ้มีโทรศัพท์ใครจะสั่งพิซซ่ามั่ง
ลองโทรสิ ฮัลโหล
If you'd like to make a call,
คืออย่างงี้ครับผมอ่ะเป็นบาทหลวง คุณฟังผมก่อนผมไม่ได้จะมาสั่งพิซซ่า ไม่ต้องมาส่ง ผมไม่มีตังค์เขาวางไปแล้ว
โอ้ฮัลโหลผมหนูคือคาไลผมหนูหัวชอบเล่นเปียโนอยู่ในที่ใสชนบท และหนูสนุกมากๆแม่
เฮ้ย หรือว่าต้องเขียนเรียงเป็นเป็นชื่อเด็กผู้หญิง นี่นี่นี่ตามรูปอ่ะ มันมีชื่อเด็กไหม มีชื่อเด็กก็เปล่า
C L A R A R I C E เดี๋ยวลองดูก็อะไรไดรี่ด้วยอ่าวันนี้อายุสิบขวบสัปดาห์มันไม่มีอะไรพิเศษ เมื่อคืนที่ฝันร้ายว่าพ่อแม่ตุย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวทั้งหมดเจ็ดตัว
สี่
C ลองก่อนลองก่อนอ่ะตัว I ไม่เห็นเลย
ตัว R ไม่มี
อ้าว
I
แสดงว่าไม่ใช่สิแสดงว่าเราน่าจะคำนวณคิดผิดพลาดแล้วต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมมาแล้วครับ
I
คุณนักสืบ
อ่า
นะ
ผมก็มีภาพอยู่ ผมผมเจอภาพขึ้นไปแล้วดังนั้นผมจะขึ้นไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะคุ้มกันคุณข้างล่างนี่แหละเพื่อความปลอดภัยถ้ามีอะไรก็กรีดร้องมาได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาคัมภีร์ไปฟาดหน้ามันให้
เรามีอะไรเพิ่มเติมไหมข้างล่างเมื่อกี้ได้เจอหนึ่งของตก เหมือนเป็นอะไรสักอย่างน่าจะ
ผมไม่ได้
ตอบภาพเสร็จแล้วนะ
ผมไม่ได้ยินอ่ะอืมที่ไหนอะไฟดับ แล้วเราก็หลงทางกัน เจอ
มันจะเป็นยังไงถ้าเป็นดี้มาด้วยอ่ะเออเออ
ไม่ได้จริงเหรองั้นผมก็ต้องขับไล่วิญญาณเด็กๆให้ไปสู่สุคติละเซท่าที่เป็นห้องเปียโนของเด็กน้อยที่ได้รางวัลที่หนึ่งแน่เลย ช่างเป็นเด็กที่เก่งจริงๆ แล้วต้องไปตามหาโน้ตที่หายไปใช่ไหมเนี่ย สงสัยเป็นคนที่สั่งพิซซ่าแน่เลยเขาจะโกรธที่ผมไปยกเลิกออเดอร์ เฮ้ย เฟรดดี้ เมื่อกี้คุณนักสืบเห็นอะไรหรือเปล่า
เป็นดี้
อ่าแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
เราสำรวจอยู่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อยู่ที่ไหนนะครับ คุณนักสืบกำลังไปครับผม ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่คุ้นที่เลยอ๋อคุ้นละ ผมอยู่ชั้นหนึ่งของมันมืดแล้วมันดูน่ากลัวมากเลยครับผม เดี๋ยวหาให้ก็แล้วกันว่าข้างล่างมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ระวังด้วยนะมันสปอนอยู่ทั่วบ้านเลย แล้วเมื่อกี้มันอยู่ชั้นหนึ่งระวังตัว แล้วเมื่อกี้มันอยู่ชั้นหนึ่งระวังตัว บอกแล้วระวังให้ดี บาทหลวงก็ยังเอาไม่อยู่ คุณทำใจดีๆไว้ และอย่าแยกทางกับบาทหลวงอีกเข้าใจไหม คุณทำใจดีๆไว้ จะซ่อมไฟได้ไงเนี่ย เซลมันน่าจะมีอำนาจในตอนที่ไฟดับ และความมืดมิดมีมากกว่าความสว่างไสวและความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นี้ทั้งปวงเอาล่ะเดี๋ยวจะเฝ้าทางไว้ให้คุณนักสืบต้องจะต้องจะต้องปลอดภัย งั้นผมงั้นก็ต้องมีเป็นผู้เสียสละ เดี๋ยวให้คนแก่เสียสละเองแล้วกันนะนะเอาละแกอยู่ที่เดิมไม่จนนม มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว ปลอดภัยแล้ว มันยังไม่หายยังอยู่ ช่วยบอกให้ผมชื่นใจทีว่าคุณยังรอด
รอด
ดีแล้วจงสืบค้นหาที่ประวัติที่นี่ต่อไป ผมจะวนลูปอยู่ที่นี่เพื่อช่วยทำให้ทุกอย่างกระจ่างและทำให้ทุกคนเอ่ออยู่รอดปลอดภัย ตอนนี้มันยังอยู่ชั้นสองอยู่นะระวังตัวไว้ให้ดี ชั้นหนึ่งปลอดภัยเกินไปเฮ้ยดิ มันเกิดละ ไอ้อย่าง อ๋อมันเกิดละ มันอยู่ข้างหน้าเรา
โอ้ นี่ไงกุญแจ แม่งกุญแจ
โอ้เสียงอยู่ใกล้มากเลย
นั่นไงมาอยู่ข้างบนกุญแจแล้วโดนเล่นเลยอ่ะ
บอกให้ชื่นใจทีว่ากุญแจอยู่กับนายอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
เจอผีที่น่ากลัวต่อย เจอผีผู้หญิงตอก เฮ้ยตรงอะไรอ่ะเฮ้ย โทษทีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแค่ล้อเล่นนะโอ้แค่โจกิ้ง
เอ้าไฟมา
เฮ้ยคำ ได้อ่ะโอ้ย
ผมจะสำรวจดูว่ายังมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ
ที่ผมเจอกระดาษต่อแล้ว แต่ว่าผมจะสามารถเล่นโน้ตดนตรีได้
แต่พอดีสิ่งชั่วร้าย สิ่งชั่วร้ายไม่อยู่แล้ว มันไปแล้ว
หนึ่งสามหนึ่ง เจ๋ง
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
ร้อยเราปิดเรียบร้อย ตอนนี้หลังล่างล่าง
นะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนจำให้มามา
เคเค
ไฟดับอีกแล้ว
ซีอะไรนะ
อะไร
C J เอ้ยไม่ C C G J C G J
อีกสามตัว L อะไรนะ L
L Q E เมื่อกี้
สำเร็จ
ข้างหน้าระวังนะเหมือนเหมือนมันจะยืนอยู่นะระวังตัว เหมือนมันจะยืนเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมันเกิดอีกแล้วมันเกิดอีกแล้ว
ไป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  แม่ไว้เพจหลอกวิญญาณหลอน
<laughs>
ขอดูกระดาษดิขอดูกระดาษทีดิ เอ้าไหนบอกว่า A ไหนบอกว่า A อ่ะ J
C G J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 
ผมมีไฟฉาย แต่ข้างหน้ามีผี ผมควรทำยังไงดีกับตัน
ผมก็ทำเมดีกับตัน
ผมก็จะไปขับไล่มันไง
ผม
กันแล้วหรือยัง
เอานี่ก็โดนนี่โดนเหมือนกันเหรอ
อ้าว นี่ผีมันแยกร่างมาฆ่าคนหน่อยเนี่ย
เอาไอ้ผีที่มันเหี้ยเหลือเกิน จับต่อยที
เสียงอะไรตามมาครับ
ตอนนี้ผมกำลังเล่นรถไฟอยู่ดูดิว่ารถไฟมันจะให้อะไรเปล่าไฟ มีกุญแจ แจชั้นบน ผมเปิด
และไฟก็กลับมาแล้ว เฮ้ย ดูนี่ดิ เฮ้ย ดูเรื่องตรงนี้ดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหลือเชื่อ ที่นี่มันเกินจะเยียวยาแล้ว ตอนนี้ผมพยายามทำน้ำมนต์มาขับไล่ปีศาจอยู่ ว่ามันคงจะได้ผลนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรเนี่ย
เหมือนกันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ หาเบาะแสและไปพบกันต่อ
ทีมคุณนี่คิดยังไงเนี่ยที่เอานักสืบมาแค่หนึ่งคนแล้วก็เอาบาทหลวง ที่สติไม่ค่อยดีเอามาด้วยเนี่ย เขาพวกเขาคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
โค้ดสามตัว
ไหนลองพูดมาสิผมจะได้ช่วยจำ
เปล่ามีเหมือนเหมือนแพทโค้ดอะเหมือนแพทโค้ดไว้ใส่อะก็ต้องหาอะไรนะพวกโค้ดสามตัว
เฮ้ยโทรมามีคนโทรมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
อ่า อ่า eight two four แปดสองสี่
กับข้อ
สามสามตัวพอดีเลยพ่อหนุ่ม
สามตัวตรง
แปดสองแล้วก็สี่ แปดสองแล้วก็สี่
แล้ว
ทรงจำไว้ให้ดี อะไรนะและอะไร
จะลองดูก่อนแปดสองสี่
แปดสองแล้วก็สี่ เป็นไง
ถูกด้วยใครมันโทรวะ ใครมันโทรรู้รู้รหัสเจ้าของบ้านวะ เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด
เอ่อ รู้สึกไม่ไว้ใจมันเลยมันเอียดอาร์ตแปลกๆประตูก็สนิมเขอะเหลือเกิน
ทำไมมันมีห้องแบบนี้อยู่ใต้บ้านด้วย
มีประตูเหล็กด้วย ก็ต้องมีหน้าที่ในการเข้าไปสืบว่าข้างล่าง เป็นท่อระบายน้ำเลย
Whoa, what is this place?
มี เฮ้ยบาทหลวง เมียเขาเมียเขาตุย อยู่ในท่อระบายน้ำ เอานิ่งเลย แมวตบอีกแล้วใช่ไหม มาดิเดี๋ยวนี้ ไป ต่อไป
ลำบากแท้เนาะ เออเออเออ
คุณทำอะไรกับบาทหลวงน่ะ ไว้ใจไม่ได้เลยนะ ไอ้นักสืบคนนี้เนี่ย
อันนี้ลูกสาวหรือเปล่าถึงจมน้ำอย่างนี้ซูมออกไม่ได้ด้วยสิ
ผมคิดว่าใช่ระวังไฟช็อตเอาหน้าถูซะเลย
ไม่เหลือ
อะไรอะมาได้ตรงนี้มาได้
ผมเกาะท่ออยู่
ปิดละ รำคาญ
ขอบคุณโอเคขอบคุณ
โอ้ดูข้างล่างดิเลย ไม่มีอะไรไหม
ไม่มี โอ้ยตบน้ำหน้า
ใจ เกิดอะไรขึ้นวะ
มันวิ่งชนลูกกรงโง่ๆเลย
<laughs>
<laughs> คุณน่าจะได้มาเห็น
โอ้ยก็ตกใจเมาส์สะบัด
<laughs> อยากเห็นไหม
แต่แค่สะดุ้งนะเกือบเกือบหลุดเสียงวายแล้ว
มันมีไม้ที่สีเข้มยืนบนไม้ที่สีเข้มสีอ่อนมันมันบอบบาง เปิดประตูแดงอ่ะ
ต้องมีอะไรแน่เลย อุ้ยเชี่ย ไอเนี่ย
เอาไงดีวะ
เฮ้ย มาแล้ว อยากรู้คนวงการที่นี่อะ
David?
นี่ ไง
What are you doing here?
เดวิดแม่งจ้างมาจ้างมาแล้วนี่หว่า
สำหรับใครที่กำลังหา ไม่สิสำหรับใครที่ต้องการจะมาเล่นเกมกับ Humnoy หรือเราเพื่อนๆหรือเราผู้ร่วมสมาชิกอะนะ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์อยู่ข้างใต้ description ได้เลยครับผมนะ มันเป็นลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอาละถ้าใครสนใจนะมันมันไม่ได้แค่เกมเดียวผมเล่นหลายเกม สมมติว่าใครสนใจกดเข้าไปได้เลยครับผมนะ เรามีเล่นร่วมกันหลายเกมเลยนะ ผมกำลังรอพวกท่านอยู่นะครับเหล่าสมาชิกทั้งหลาย